พาดหัวข่าววันนี้ รัฐให้คำมั่นเตรียมช่วยต่อคนไม่ได้เงินเยียวยาโควิด สอง ล้านคน คัดกรองใกล้เสร็จแล้ว ข่าวนี้นำมาจากกระปุก ดอท คอม นะครับ ดอกเตอร์ธนากรวังบุญคงชนะแจ้ง รับเรื่องร้องทุกข์ คนไม่ได้รับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ทั่วประเทศมีมากกว่า สอง ล้านฉบับ ล่าสุดคัดกรองใกล้แล้วเสร็จ เตรียมหามาตรการช่วยเหลือต่อ ล่าสุดทางดอกเตอร์ธนากรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ออกมาโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ดอกเตอร์ธนากรวังบุญคงชนะ อัปเดตเรื่องการรับเรื่องราวร้องทุกข์ที่กระทรวงการคลังและ ทั่วประเทศจากกลุ่มคนที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ว่ากระทรวงการคลังยังคงเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องในส่วนของการรับเรื่องราวร้องทุกข์นั้น ขณะนี้ทางการคลังได้รับเรื่องมากกว่า สอง ล้านฉบับ ซึ่งสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ดำเนินการตรวจสอบคัดกรองใกล้จะเสร็จทั้งหมดแล้ว กระทรวงการคลังจะหามาตรการช่วยเหลือต่อไป ทั้งนี้ที่ผ่านมาในช่วงแรกของการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ตามโครงการเราไม่ทิ้งกันอาจจะขลุกขลักบ้าง แต่สุดท้ายทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย หลังจากรัฐบาลเริ่มคลายล็อก กระทรวงการคลังก็เดินหน้าฟื้นฟูประเทศอย่างเต็มที่ สอดคล้องตามยุค New Normal มั่นใจว่าสามารถพลิกฟื้นประเทศกลับคืนสู่ภาวะปกติได้แน่นอน ขอขอบคุณสำนักข่าวจากกระปุก ดอท คอม ครับ